Hello guys โอเคครับผมอยู่กับผมเอง XD นะครับ เอาจริงๆ ซึ่งในวันนี้ผมรู้สึกเศร้าแล้วก็รู้สึกเฟียมาก เพื่อนๆใน Discord มันก็เลยแบบเป็นห่วง มันก็เลยแนะนำบอกเฮ้ยคุณ XD คุณก็ไปนั่งร้านคาเฟ่แบบไปกับเพื่อนหรือไม่ก็แฟนสาวก็ได้นี่ มันช่วยได้มากเลยนะครับ แล้วผมจะไปยังไง คือเพื่อนคนเนี้ยเขาไม่รู้เว้ยว่าในชีวิตจริงผมเป็นได้แค่ loser ที่ไม่มีเพื่อนคบแล้วก็ไม่มีแฟนสาว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเอาคำแนะนำของเพื่อนไปเที่ยวคาเฟ่ก็ได้ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในร้านคาเฟ่แล้ว ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในร้านคาเฟ่ใน map Roblox แบบ map หนึ่งนั่นก็คือ <laughs> เอมิเลียคาเฟ่ โอเคในเมื่อผมไปเที่ยวคาเฟ่ในชีวิตจริงไม่ได้ เพราะว่าเวลาในการใช้ชีวิตมีน้อยมาก แล้วก็ไม่มีเพื่อนแล้วไม่มีแฟนสาว เพราะฉะนั้นผมก็จะไปเที่ยวคาเฟ่ใน map Roblox นั่นก็คือเอมิเลียคาเฟ่เป็นไงเนี่ยคุณเอมิเลียโคตรจะน่ารัก ผมจะไม่ให้คุณเอมิเลียปลอบประโลมหัวใจก็ได้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมเศร้ามากๆ แล้วก็เพื่อนก็แนะนำมาดีก็เอาคำแนะนำของเพื่อนมาเที่ยวร้านคาเฟ่แล้วอย่างที่เพื่อนบอกโอเคตามนั้นไป เขาบอกเขาชื่อเอมิเลียและเป็นคนคนเดียวที่ทำงานที่นี่ เพราะว่าคาเฟ่เนี้ยจ้างคนแค่คนคนเดียว เธอเลยต้องทำอะไรทุกอย่างได้ ตอนนี้เราก็รู้จักกันมากขึ้นแล้วสั่งอะไรกินหน่อยไหม โอเค ผมจะสั่งกันละกัน เยี่ยมเลยทำตัวตามสบายนะ หาที่นั่งได้เลย ถ้างั้นโต๊ะแรกเลยละกัน เลือกได้ดีรอสักครู่นะเดี๋ยวเอาเมนูไปให้ แล้วผมต้องพากย์เสียงเอมิเลียด้วยเนี่ย ให้ตายเถอะ ฮ่าฮ่านี่ไง มีแต่เมนูไม่น่ารักน่ารัก ลองเลือกชิมได้เลย วออันนี้ไม่ใช่ออมเล็ตหรอ แต่เป็นออมูไรซ์หรอ ในการ์ตูนเป็นออมเล็ตไม่ใช่หรอ เอาเป็นว่าผมเอาอันนี้แหละ ออมเล็ตนี่แหละ ออมูไรก็ได้อะเลือกอันไหนไม่รู้อะนี่แหละ เลือกตามร้านก็ได้ ออมูไรหนึ่งชิ้น ของหวานเหรอ ที่จริงอยากกิน อันนี้น่าจะดีกว่ามั้ง เครื่องดื่มวิอย่างเราเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็ต้องกาแฟดิ โอ้โห เธอบอกว่าจะสำรวจรอบคาเฟ่หรือว่าจะนั่งรออยู่ที่นี่ก็ได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบใจนะ What ทำไมถึงต้องหัวเราะแล้วขอบใจด้วยอ่ะ ฉันว่าคงเตรียมตัวนานน่าดูเลยล่ะ เฮ้ ทำไมมันถึงเป็นบทพากย์ของเอมิเลียล่ะ มันควรจะเป็นบทพากย์ของตัวละครเราไม่ใช่เหรอ อาหารของเธอพร้อมแล้ว ฮะ หืม ทำไมมันเร็วจังเลย โอ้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 เดิน <laughs> ขอบใจที่รอนะ หวังว่าจะเพลิดเพลินกับอาหาร ทำไมเธอทำได้เร็วจัง อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นเพราะฉันทำงานอยู่ที่นี่มานานเลยต้องมี skill แบบขั้นเทพไว้ติดตัวน่ะ เอาล่ะ จะชิมอะไรก่อนดีล่ะ ออมูเลตอ่านอะไรเนี่ย แมกโนเลีย แล้วก็กาแฟ เอาล่ะ ฉันกินได้เลย นี่ก็เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับเกมใช่ไหมให้กดคลิกตอนที่มีเมนูอาหารปรากฏขึ้นข้างบน ว้าว อาหารพวกนี้น่ากินมากเลยนะ แต่เราไม่เข้าใจทำไมถึงต้องจับเวลาด้วยล่ะ โอเคมาเริ่ม กดกาแฟใช่ไหม ถ้าเป็นออมูเลตก็กดออมูเลต ออมูเลต แมกโนเลีย ออมูเลตมันไม่ใช่ออมไลท์หรอวะ มันไม่ใช่ออมเลตหรอ ออมเลตมันออมูไลท์ไม่ใช่หรอ จำผิดอันอีกแล้วเนี่ย กาแฟ แล้วก็แมกโนเลีย โอ้ยแมกโนเลียยาวๆเลย กาแฟ เอ้ยตกลงจะไม่กินออมูไลท์หรอเออนี่ไง อ่ะไม่ทันแล้วหมดเวลาอ๋อการกินของเธอเนี่ยปกติเหมือนกับคนอื่นๆที่ฉันเคยเจอมาก่อนหน้านี้เลย แต่เอาจริงๆถ้าเธอทำได้ดีกว่านี้ฉันก็มีรางวัลจะให้เธอด้วยแหละ เอาล่ะได้เวลาคิดค่าบริการแล้วนะพกเงินมาด้วยหรือเปล่า แล้วเราก็จ่ายเงินให้เธอไป ขอบใจมากเลยนะหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันใหม่อีก Goodbye นะ แล้วเราก็พูดชมร้านบาบราบาบราว่าร้านบริการดีมากแต่ทำไมไม่มีลูกค้าเลย เราควรจะไปแนะนำเพื่อนให้มากินร้านนี้แต่ขอโทษทีเอมิเลียเราไม่มีเพื่อนดิ เอาเป็นว่าไว้เราจะมาแวะกินใหม่แล้วกันแต่วันนี้พอแค่นี้ก่อนเอมิเลียขอบคุณมากประสบการณ์ดีๆอ่ะ ประตูมันเปิดไม่ได้มันบอกเราขอไปขอความช่วยเหลือจาก maid แต่เธอชื่ออะไรนะอ๋อเอมิเลีย มันเปิดไม่ได้จริงว่ะ โอเค อ่ะต้องวนกลับไปขอความช่วยเหลือจากเอมิเลีย คือว่าประตูมันเปิดไม่ได้ครับ อ๋อแปลกจัง ถ้างั้นรอแป๊บหนึ่งนะเราจะไปหาอุปกรณ์ด้านหลังดูแถมอาจจะช่วยเปิดประตูได้ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะ หวังว่าเธอจะไม่ไปนานเกินไปหรอกนะ ฮะ อ่ะใช่คุณผู้ชมผมลืมเตือนไปเกมนี้เป็นเกม horror นะครับผมสำหรับใครที่ขวัญอ่อนที่แบบกลัว jump scare ต้องระวังด้วยนะครับผม เหมือนตัวละครเราจะไปที่ back room ก็คือหลังร้านนะผมจะไปตรวจสอบหลังร้านดูว่าจะไปดูเธอว่าเธอทำอะไรอยู่นะครับผม ฮะ ประตูล็อกอยู่ ตะโกนเลย ใครเคาะประตูกัน เอาเงียบ อย่างเงียบดิ แต่ก็ไม่มีการตอบกลับ หรือฉันควรตรวจสอบรอบๆดีเผื่อจะมีอะไรช่วยได้เหรอ ใช่ The key is me the key the key โอเค เอาเมาส์คลิกรัวๆเลย ผมว่าซ่อนหลังตุ๊กตานี่แหละสักตัวหนึ่งแหละ หืม โปสเตอร์ใบนี้มัน พอมองดูใกล้ๆแล้วโปสเตอร์ใบนี้มันแปลกๆ ฉีกแม่ง มันเราจะเจอทางลับด้วย โอเค เตรียม jump scare ไว้ให้พร้อม ต้องเดินลงไป ตึ๊ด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 วิ อะไรน่ะตรงพื้นประตูนั่นมัน เหมือนเลือดเลยนะ มันก็เลือดนั่นแหละ มันจะเป็นอะไรอีกล่ะ ให้ตายเถอะ ขนาดนี้แล้ว เมื่อฉันก้าวประตูเข้าไปดูอยู่ข้างใน ฉันถึงกับต้องตกใจไปอยู่ชั่วขณะหนึ่ง โอเค มีเสียงเท้าด้วย แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงเท้าหรือเสียงหัวใจ ฉันต้องรีบออกจากที่นี่เร็วที่สุด หวังว่าคงจะไม่เจอกับเอมิเลียอีก ใครจะไปรู้ล่ะว่าเธอทำอะไรกับฉัน ใครเห็นสิ่งพวกนี้ก็น่าจะรู้แล้วล่ะ ฉันรู้อย่างนี้ฉันไม่น่าจะมาที่นี่จะดีกว่า เอ๊ะ เมื่อกี้หรือฉันเพิ่งจะกินเนื้อคนเข้าไป <laughs> ไม่หรอก ไม่คิดในแง่ดีเข้าไว้ เนื้อคนมันทำออมเล็ตไม่ได้ โอเค เราต้องมาหาทางหนีใช่ไหม แต่เมื่อเรารู้ขนาดนี้แล้วเราก็ต้องไปแหละ เชื่อผมนี่ไง เจอแล้วแท่งเหล็ก Golden Seaman น่าจะเอาไว้ทุบกระจกหนีมั้ง ไหนๆก็ได้แท่งเหล็กมาแล้วมันก็ต้องกลับทางเดิมเลยเชื่อผมนี่ แล้วก็ลองไปทางนี้ก่อนไปได้ไหม ไปไม่ได้ โอเค ไหนต้องกลับทางเดิมมั้ง นี่อะไรอ่ะอุ้ยเปิดได้ด้วย โอ้โหปิดอย่างดัง เขาคงรู้หมดเลยว่าอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย ไปปิดประตูก่อนผมว่าเปิดไว้ดีกว่าวะ <laughs> โอเค เดินออกไปหน้าประตูแล้วก็เหล็กทุบกระจกหนีเลยเชื่อผม อะ กูเกลียดเกมนี้ Bad Ending 2 ด้วย โอเค รู้เรื่อง เริ่มใหม่ <laughs> เอ้ย โอเค ผมเจอ The Key แล้ว ซึ่ง The Key มันอยู่ในบ่อเลือดเนี่ย ผมจะอยู่ในมือนี่นะ เอ้ย มา หยิบมาทั้งอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็ให้เดินมาทาง ไหนวะ อ๋อนี่ไง ล็อกเกอร์นี่มันจะมีให้เอากุญแจไขนะผม โอเค What แล้วเปิดยังไงอะ คลิกแล้วมันไม่ติดอะ อันนี้ตรงที่ทรมาน มันคลิกไม่ติด ไม่รู้ทำไง ต้องย่อเหรอ ย่อไม่ได้ด้วยเกมนี้อ๋อนี่ไง เปิดได้ละ อ๋อคลิกไม่ติดอีกเอาได้ละ เก็บ เข้าช่องนี้เหรอ มันขึ้นไม่ได้ มันบอกเราต้องการแท่นที่เหยียบ แท่นที่เหยียบเอาจากไหนอะ เจ้านี่เหรอ อ่ะ สเปรย์ฉีดทำไมให้มันลื่นขึ้นว่างั้นเถอะ อ่ะย้าย เท่านี้ก็ไปได้แล้วใช่ไหม เอ้า ไม่ย้ายมาตรงนี้อ่ะ เอางง เอางงดีครับคราวนี้ <laughs> ทำไมย้ายมาตรงนี้วะ เอาอันนี้ย้ายได้อีกอันหนึ่ง อ๋อโอเค ย้ายให้ก้อนนู้นไปตรงนู้นแล้วย้ายตรงนี้มาตรงนี้ โอเคเท่านี้เราก็มีแท่นปีนละอุ้ย เสียงเท้า โอเคหลบ อ๋อคุณเอมิเลียเขามาเปิดเตา ค่อยยังชั่วที่เธอไปแล้ว ว่าแต่เธอทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ ไม้ขีด <laughs> ไม่ขีดเนี่ยนะเก็บไม่ได้ด้วย คลิกไปโดนด้วยโอ้คนเล็ก ทำไงอ่ะเก็บไม่ได้อ๋อไม่ขีด คุณได้รับไม้ขีดโอเค รู้เรื่อง อย่าบอกให้จุดไม้ขีดเนี่ยนะ ฮะเอาจริงดิจะเอาไม้ขีดขึ้นท่อตรงนี้หรอ บ้าไปแล้ว จะ ฮะ นั่นเธอนี่นะ เธอถือมีดอยู่ด้วย นั่นเธอทำอะไรกันน่ะ โชคดีที่ฉันเอาท่อเหล็กขึ้นมาด้วย ฟาดหัวกับซ่อนตัว เอาละฉันจะต้องซ่อนตัวที่หลังกล่องก่อน ว่าแต่เธอทำบ้าอะไรอยู่กันเนี่ย อ่ะ แล้วไงต่อ โอเค น้องออกไปละ เยี่ยมเลยดูเหมือนเธอจะออกไปแล้ว นี่แหละได้เวลาแห่งการสำรวจ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ เป็นรางเลื่อยเหรอ อันนั้นมี อะไรไม่รู้ เข้าไปไม่ได้ด้วย เออ เฮ้ย <laughs> โอเค รอบนี้เราก็ต้องเรียกฟาดหัว เอาละคิดซะว่านี่คือการป้องกันตัว ขอโทษนะอเมเลีย ฮะ เดี๋ยวนะ นี่เธอไม่เป็นไรเลย แถมเสียงเมื่อกี้มันก็ดังมาก แต่เธอกลับ แหมทำได้ดีนี่นาไปจีเลเทม ฮะ ใคร ฉันเหรอ เธอใช้สมองของเธออันแสนฉลาดหลบเลี่ยงจากการตายมาได้และมาถึงห้องห้องนี้ได้ ไม่ที่จริงตายไปแล้ว2 รอบ ฉันขอชื่นชมเธอที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดที่มายังถึงห้องนี้ได้ไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่มาในคาเฟ่แห่งนี้ ที่จริงก็บอกแล้วไงว่าตายไปแล้ว2 รอบ เธอทำตามเสียงของหัวของเธอที่บอกว่าที่แห่งนี้มันมีอะไรแปลกๆแล้วก็พยายามหาความจริง ถ้าหากเธอหาทางมาที่นี่ไม่ได้เธอก็จะหมดสติไปเพราะแก๊สพิษ แล้วก็กลายเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารสุดอร่อยของฉัน แทนที่จะให้ฉันพูดพร่ำอยู่ตรงนี้อยู่คนเดียวน่ะเอาจริงๆฉันสามารถฆ่าเธอในตอนนี้เลยก็ยังได้แต่ว่าฉันก็เลือกที่จะใจดีกับเธอมาเล่นกันดีกว่านะ เล่นซ่อนหา ฉันจะนับ60 วิจำกฎของเกมคราวก่อนได้หรือเปล่าเอามาใช้กฎนั้นกันเถอะ ชักจะไม่ดีแล้วนี่เธอจะพูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ย ก็ไม่แปลกหรอกนะที่เธอจะไม่เข้าใจเพราะฉันไม่ได้พูดอยู่กับเธอ ฉันพูดอยู่กับไอจีเรเทมอยู่ต่างหาก ใคร เอาล่ะฉันจะอธิบายง่ายๆนะคือเธอน่ะไม่ใช่คนจริงๆแต่เป็นแค่ player ที่ถูกทำให้เล่นได้ในเกมนี้ ที่นี่น่ะมันก็แค่โลกจำลอง เธอไม่แปลกใจบ้างหรอที่จู่ๆท้องฟ้าก็กลายเป็นสีดำน่ะ และความรู้สึกของเธอน่ะก็ไม่สำคัญหรอกเพราะยังไงซะผู้เล่นก็จะพาเธอกลับมาที่นี่อยู่ดีเออถูกว่ะ3 รอบปะเนี่ย เธอน่ะจะต้องติดอยู่กับฉันที่นี่ไปตลอดไป เธอต้องไปโทษไอ้คนสร้างเกมนะที่มันเป็นคนออกแบบมาแบบนี้ไม่ใช่ความผิดของฉัน <laughs> ใครวะคนสร้างเกมฉันน่ะถูกออกแบบให้เป็นตัวร้ายในโลกแห่งเกมนี้และมีหน้าที่แค่ฆ่าเธอ เอาล่ะหยุดคุยกันแค่นี้ดีกว่ามาเล่นเกมกันเลยดีกว่าเล่นซ่อนหา จำกฎก่อนหน้านี้ได้หรือเปล่าที่ฉันบอก60 วินาทีน่ะแต่ฉันเปลี่ยนใจแล้วลดแต่แค่30 วินาที <laughs> จะได้เหรอแค่ฟังเรื่องก็สับสนจะตายแล้วแต่ให้ทำง่ายต้องซ่อนตัวสินะ Ready go อ๋อ20 วิไม่ทันไหมเนี่ยต้องไปซ่อนไหนก่อนล่ะประเด็น เฮ้ยเหลือ23 วิแล้วยังไม่ถึงไหนเลยยังไม่มีที่ซ่อนเลย ไม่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 10 กว่าวิแล้วตายตายผมว่าผมตาย15 13 12 11โอ้ไม่รอดแล้วนะอย่างเงี้ยจังหวะนี้ผมว่าผมหาที่ซ่อนไม่เจอว่ะคุณผู้ชม ตายตายโอเคเจอที่ดีๆอยู่เอาตรงนี้ไปก่อนแล้วกันอะ ตรงนี้แหละ โอเคเธอมาแล้วหวังว่าจะไม่เจอนะ please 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 พระเจ้า God my God ได้โปรดช่วยฉันด้วย โอเคหมุนไปรอบๆอ่ะเจอเธอแล้ว <laughs> เรียบร้อย เริ่มจะชินแล้วแหละ ไม่น่ากลัวเลยสักนิด Bad Ending 4 อีกแล้ว อยากตายเริ่มใหม่ โอเครอบนี้ผมจะไม่โดนเธอจับ29ผมออกมาจากตรงนี้แล้วเมื่อกี้20กว่าผมยังไปไม่ถึงไหนเลย อ่ะ ผมต้องไปหาที่ซ่อนอื่นใช่ไหม แต่ห้องนั้นมันมีที่ซ่อนที่เดียวหรือเปล่าวะ ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วอ่ะ มันมีอยู่แค่2 ห้องเองอ่ะ เดี๋ยวเราต้องเปิดประตูไปก่อนโอ้เดินมาถึงที่นี่ก็10 วิแล้วผมว่าคอมผมช้ามากๆเลยแหละ โอ้นี่ไงมีจุดหนึ่งโอเคซ่อนตรงนี้แล้วกันนะ เฮ้ยเธอลงมาแล้ว เฮ้ย เธอหาเราไม่เจอหรอ โอเคเธอเดินกลับไปแล้วปิดประตูแล้วด้วย ฮะค่อยชั่วเธอไปแล้วเอาละฉันต้องรีบหาทางออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ใช่เพื่อนได้เวลาแล้วเพื่อนอย่าช้าเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมดเวลาเล่นแล้ว โกลเด้นซีแมนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอาค่อยๆเดินขึ้นไปผมหวังผมคงไม่โดน jump scare แล้วมั้งนะ มันต้องจบแล้วแหละ อะไรจะยาวขนาดนี้ น่าจะต้องไปเดินสับคัทเอาท์ขึ้น แล้วก็ออก น่าจะต้องอย่างนั้นแหละตอนนี้ไฟข้างนอกยังดับอยู่ ก็คือคัทเอาท์นี่คือตัวควบคุมเกมเลยว่างั้นเถอะ ไป เธอไม่อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำเธอหายไปไหนกัน อุยช่างมันเพื่อนรีบๆเอาคัทเอาท์ขึ้นแล้วกลับบ้านกัน หวังว่าคันโยกนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ประตูเปิดได้นะชัดเพื่อนเปิดได้แล้วเนี่ยไฟข้างนอกติดแล้วด้วยเนี่ยกลับเถอะ เร็ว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  เร่งฝีเท้าหน่อยอ๋อที่จริงผมเล่นตัวละครไปจีนะต้องพากย์เสียงผู้หญิงนะแต่ไม่ทันแล้วผม เอาละรีบออกจากที่นี่กันเถอะก่อนที่เธอจะฆ่าฉัน หลังจากที่คุณออกไปคุณก็อยู่ถึงคิดถึงเรื่องนี้ไม่ได้คุณพยายามที่จะโทรหาตำรวจเพื่อไปที่คาเฟ่แห่งนั้นแต่ตำรวจก็ไม่ทำอะไรเลยบลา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  ช่างมันเถอะผมเล่นเกมนี้มาเกือบ2 ชั่วโมงครึ่งแล้วเพราะฉะนั้นผมปิดคลิปเลยแล้วกันน่าจะ good ending แหละ ใช่ไหม good ending แหละต้อง good ending แล้วแหละโอเค good ending freedom อิสรภาพไปกลับบ้านคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม